สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี มาสู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าเนาะ ส่องสาวแพนลูกสาวหล่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวแพนก็ได้แต่งตัวมางานแต่งเนาะ งานงานแต่งคนในบ้านเนี่ยแหละพี่น้อง
คนก็กำลังเริ่มหลั่งมา
ตอนนี้ก็ มากับซุมเอื้อยเนาะเพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง มาพบทุกคนเนาะพี่น้อง กำลังกินข้าวอยู่เนาะ แต่สาวแพนก็บ่ทันได้กินนำเขาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้ซุมเพิ่นกินก่อนเนาะของกินก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่ ของกินก็มีลาบเนาะพี่น้อง มีลาบสุกลาบอันนั้นเนาะตัวนี้สิเป็นลาบดิบ ลาบดิบเนาะ อันนี้สิเป็นลาบสุกลาบงัวพี่น้อง มาก็มากินดองนำบ่าวเบอร์เกอร์เกอร์เกอร์กินแม่เกอร์ป้าตบรวยเหล่นะเบอร์เกอร์นี่ซ้ำสิกิน
ค่ะขอเด้อ
แล่นมานำเนาะพี่น้องเพิ่นแล่นมานำมาตัวนี้ ส่วนสองโตนะฮะยังอยู่เฮือนเนาะสองโตนะเฝ้าเฮือนตัวนี้หันแล่นนำรถมานำพี่น้อง
โอ้มาเลย
ก็ กำลังพากันกินข้าวอยู่เนาะพู้นแหละ กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิซัวจังได๋เพิ่นก็สิผูกแขนเจ้าบ่าวเนาะส่วนเจ้าสาวน่ะอยู่บ้านของเพิ่นเองเด้อพี่น้องอยู่บ้านห้วยยางนี่มีแต่เจ้าบ่าวเนาะและเจ้าบ่าวอันสิผูกแขนแล้วแล้วก็สิแห่เมื่อเพื่อนเจ้าสาวอยู่บ้านเจ้าสาวเนาะคนละเมืองคนละบ้านกันพี่น้องเพิ่นหาอยู่บ้านหนึ่งเนาะส่วนเจ้าบ่าวหาอยู่บ้านห้วยยางเนาะพี่น้องแล้วก็ผูกแขนแห่เมื่อแล้วแล้วก็สิเมื่อผูกนำกันอยู่พุ่นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสาวแพนสิได้เมื่อนำเพิ่นหรือบ่เพราะว่าบางทีมันก็ยากนำรถนำรางเนาะพี่น้องเพราะว่ารถคันเดียวคนก็ไปหมด หมดที่หมดแดนหั้นนะคนก็ไปหลายบางทีสาวแพนก็บ่ได้ไปนำเนาะบางทีก็อาจสิบ่ได้เห็นหน้าเจ้าสาวอาจสิเห็นแต่เจ้าบ่าวเนาะพี่น้อง ก็ ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ เต้นก็ มีเต้นเดียวเนาะพี่น้องอันเขียวๆนี่แหละเขาฮ้องว่าเต้นเนาะโต๊ะก็โต๊ะธรรมดาแหละเนาะพี่น้อง คนก็ บ่ได้หลายปานใดคนอาจยังสิมาบ่ครบเนาะแถมมื้อนี้นะมีสองงานเนาะพี่น้องมีสองงาน สองงานงานหนึ่งคือบ้านเดียวกันเนาะบ้านห้วยยางคือกัน รวมๆก็มีสามเฮือนพู้นแหละเฮือนเจ้าบ่าวแล้วก็เฮือนเจ้าสาวอีกคนหนึ่งแต่ว่าเราบ่ได้ไปเนาะเราก็มาเฮือน เฮือนเจ้าบ่าวคนนี้รถพี่น้องส่วนเจ้าสาวของเพิ่นอยู่ในนี้ค่ะ อันนั้นเนาะ เพิ่นอยู่อีกบ้านหนึ่งเนาะพี่น้อง ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องวันนี้ ตอนนี้ก็สิมาผูกแขนเจ้าบ่าวเนาะพี่น้อง เจ้าบ่าว ผูกแขนเจ้าบ่าวแล้วจึงสิแห่เมื่อบ้านเจ้าสาวเนาะเพราะเพิ่นอยู่คนละบ้านกันพี่น้อง ไปเบิ่ง เอาสองรถ ให้เพิ่นเฮ็ดพิธีของเพิ่นก่อนเฮาจังสิเข้าไปพูดเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่ หนาวหนาว ตอนนี้ก็ได้เวลาผูกแขนแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าสาวแพนบ่ทันได้เข้าไปผูกเนาะ จังน้อยเฮาจังสิเข้าไปผูกเนาะพี่น้อง คนก็ยุ่มกันอยู่แออัดเนาะ หลังจากผูกแขนแล้วก็ พาเบิ่งสาวๆมากินข้าวเนาะพี่น้องมีแต่ผู้สาว สาวคน สบายดีกองจ้า
ฝากติดตามสาวคนห้วยยางเลยเด้อพี่น้อง
มือใหม่เจ้าน้องใหม่เนาะ
น้ำไข่น้ำไข่
ก็กินข้าวเนาะกินข้าวจังหน่อยเขาจังสิแห่ไปเนาะพี่น้อง
ใช่สิ กินก่อนนะฉันบ่ให้นั่งนะ
เก็บเก็บ เก็บ นี่นะดูนี่นะ เออมันเบิด ตัวนี้แม่ใช่ตัวตายไวๆตู้ นี่นี่ก็ได้กินขนมเลยเด้ ว้าแม่ก่อนที่คนยอเก่าเจ้าจะมาว่าเป็นตะกวนปฏิบ่เกิดตั้งอยู่แค่ไหนนี่
จีทางไหนซี่ซี่
ตอนนี้ก็มาฮอด บ้านเจ้าสาวแล้วเนาะพี่น้อง ตอนมาเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง จนมาฮอดเฮาจึงถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ว่าเฮายังถ่ายรถฮุนไดอีกสองคัน มานำหลังเนาะพี่น้อง สาวปอมกับสาวลง
สบายดี ยังรู้สึกอยู่
ลมน้ำกับบุเรือนะ เจ้าบ่าวเนาะพี่น้อง
จากบ้านยังเกิด
บ้านส้มสนุกเมืองเมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขต
แล้วจอกมันมีนะ กูจะให้มีคนไทยอยู่มันน่ะคนไทยมันคือ ดูข้างเมาเลยก่อน ถ้าวันนี้น้ำก้อนวะ
ตอนนี้ก็รถซุมนี่ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องรถสองคันมานำลังนั่นแหละเนาะ นี่นะพี่น้องมาฮอดแล้วเนาะ จังเลยเพิ่นก็สิได้แห่เข้าในเนาะพี่น้อง
ลงที่ป่ะ แม่โอ้ใช้เงินเพื่อนเพื่อนเงินภาษีอยู่ไหน โอ้อยู่ใกล้ๆเด้อพี่น้องมันเที่ยวเด้อพี่น้องมีกูหลายอยู่ โอ้ยมันอยู่ โอ้ลายก็ว่า
ผู้สาวเนาะพี่น้อง สาวปิ่นภายในจือ บ่ได้เข้ากล้องนำกันห้าปี
ย่างมาดิย่างมาดิย่างมาเข้ายูทูบเขาดิ
สิบปีแล้ว เว้าเวอร์
ย่างมากดกล้องเขาเลยล่ะ อันเลิกพยานดาราเก่าแท้ก็ไม่ได้ทำมันยัง
จอดไก่พอ
ไม่ใช่สะเหือนเจ้าสาว
แพ้เฮ้ยพูดเยอะข่าว
จอดไก่
อันย่างสกล้องเขาพยาคนเคยถ่ายหนังดาราเก่า
คนละสี
เขาแท้เขาไม่ได้ควายออก
โสดเด้อพี่น้อง
สอนกล้องเขาอีก เอาไปลงพวกช่อง เอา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  มาซื้อโทรศัพท์
ตอนนี้ก็แห่เคยไปแล้วเนาะพี่น้อง รถคันหนึ่งไปก่อนเลยเนาะรถฮุนไดอะไรพี่น้อง มีแต่นักยูทูบเบอร์เด้อมื้อนี้ มีแต่มือกล้องเนาะ <laughs> เสียงเพลงก็ได้ ตู้กะค่ะค่ะเกินเคินมันไกลกับโทรศัพท์พี่น้อง โทรศัพท์ไกล ตู้ไกลกับโทรศัพท์บลูทูธมันเลยขาด
บ้านเอาแก๊สแก๊สอยู่แหละ
เจ้าบ่าวแท้กับเจ้าบ่าวปลอมอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้อง
ที่เชือกน้องที่เชือก
กังคันห่ม
มันดึงบอกเป็นยังไงบ้าง ครับ ดู โกเป็นหน้าตาก็ดีคือสาวตัว
มีแต่ซุ่มผู้สาวเนาะพี่น้อง
กระบอกตีน่ะ กระบอกตีน่ะ โอ้ย
โอ้
ไปเสาเก็บเก็บเขาแก้ให้ฟองครับ
เพลงแห่เคยประจำงานเนาะพี่น้อง ทางหน้าสิเป็นเฮือนเจ้าสาวเนาะพี่น้อง แขกคนทางหน้าก็รอกลับอยู่
จูจกเงินเจ้าของจ่ายบ่เนาะนี่
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางเจ้าสาวเนาะพี่น้อง
ดินทรายเลย
วัยรุ่นหลายกว่าคนเฒ่า กกล้วยถือมาแต่บ้านห้วยยางเนาะพี่น้อง เหี่ยวเบิด ซอยเบิด
เอาเด้อเด้อ
ตอนนี้ก็ได้แห่เข้าไปแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวได้มานั่งเฮียงกันแล้วเนาะพี่น้อง มันก็อยู่ไกลแน่เนาะ เฮาเข้าไปบ่ได้ เข้าไปบ่ได้เพราะว่าคนมันหลาย คนหลายพี่น้อง
เข้าทางหน้าบ่ได้ ຢ້ານບໍ່ເຫັນໜ້າเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นเนาะ คนหลาย
ไปจูมองนั่นเลย เพิ่นออกไป เพิ่นออกไปจู เอาไปชอบกันได้ผู้ใหม่
ขออนุญาตเด้อ
เฮ็ดแบบนี้
มีลูกชายนะพัตตะโกนสองคน
ปันในคนละคน
สาวปลอมเฮ้ยทางขางนะคะ
แม่นแล้ว
เจ้าบ่าวปลอมใส่แว่นตา
เจ้าสาวจริงไหนเลยเจ้าหน่อย
ตลก
สลึงหนึ่งเนาะ
บาทหนึ่งทอดทอดสองสลึง
พี่น้องฮะ
คำทรงสลึงน้อยเนาะคำทรงสลึง
ก็หน่อยนะสองสลึงหรือว่าแบ่งเป็นแหว่งกันบ่
สองสลึง
ทรงสลึง
เส้นมันตัน
เส้นมันตัน
ทรงสลึงซบให้เจ้าคอเจ้าสาวเนาะพี่น้องค่าดองเจ้าสาวสาวห้าล้านกีบเนาะแล้วก็ ตกก่อนประมาณสิบสิบล้านเนี่ยแหละ แล้วก็เอาทองมาซบใส่ สาวห้าล้านเนาะพี่น้อง <laughs> สองสลึงเนาะพี่น้อง ซบใส่คอเจ้าสาวสองสลึง
ของเจ้าบ่าวบ่
ตอนนี้ก็ทำพิธีเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดพิธีของเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้องก็บ่ทันได้ผูกแขนเนาะเดี๋ยวเพิ่นจบพิธีเพิ่นก็สิได้ไปผูกแขนแล้วก็ผูกแขนพี่น้องระยะทางมาแต่บ้านห้วยยางกับบ้านเจ้าสาวก็ไกลพอสมควรเนาะพี่น้องไกลเซโนมาไกลเติบ มีอยู่เศร้ากว่าลักพู้นแหละเพราะว่าแต่บ้านห้วยยางมาหา เซโนนี่ก็มีแล้วสิบแปดลักเนาะ มีอยู่ประมาณเศร้าปลายลักเนี่ยแหละพี่น้อง ก็มาครั้งแรกเนาะบ่เคยมา เฮาบ่ได้เข้าไปข้างในเนาะพี่น้อง เบิ่งเอาอยู่นอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ผูกแขน แขนแล้วแล้วเนาะพี่น้องก็นั่งหากินข้าวเอาแล้วเนาะก็สิขอจบคลิปเอาไว้จำนี้เด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดี